เยียะหยังกะล้ำเหลอแม่ ดู ป้อเยียะหยังนะ
ทำหน่อส้ม
ทำหน่อส้ม โอ้ พ่อสุดยอดมาก ขยันมากเลย เอาหน่อที่ไหนมาพ่อ
ที่สวนครับ
หน่อที่สวนเหรอพ่อ โอ้โห สุดยอดเลยพ่อ โอ้โห โอ้ เทคนิคเขาสุดยอดเลยนะพ่อเนาะ
หน่อส้ม
เนาะ เนาะ ครัวไฟคุณแม่นะครับ แม่โอเคไหมแม่
โอเค โอเค
โอเค โอเค กำลังตำพริก กำลังตำพริกนะแม่ ตำพริกต่อ แกงแคแม่ แกงแคแม่ แกงแคจิ๊น อันนี้ครกนี้สมัยผมเป็นเด็กนะเนี่ย ยังอยู่มาถึงปัจจุบันเลยนะ สุดยอดเลยแม่ สุดยอดเลย
ของเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ แม่เอาแกงใส่เหรอ น้ำพริกอะ
แกงแคนะคะ
แกงแคนะฮะ
แคไก่อะ
แกงแคไก่นะครับ ก็เอาไว้กินตอนเย็นวันนี้นะครับผม แล้วก็ซื้อจากตลาดมาด้วยเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะเอามาแหมกิ๋นกั๋นต๋อนบึดนะครับ แหมกิ๋นแล้วกิ๋นข้าวกั๋นนะครับ อ้าว คุณพ่อสุดยอดมากเลยนะครับผม สุดยอดเลยพ่อ สุดยอดเลย ก็เป็นบรรยากาศครัวไฟตอนแลงครับ ตอนเย็นของบ้านผมเองครับ คุณแม่ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
โอ้ น่า
<laughs>